สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 เมษายน 2568 สถานการณ์ของ เซ็ตนะครับหยุดครึ่งวันเกือบปิดช่วงเช้าเหลือทำงานช่วงบ่ายนะครับ ก็บวกไป 10.18 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,570.04 จุดนะครับสำหรับเซ็ตสีเขียวนะครับ บวกขึ้นมา แต่ว่าตลาด MAI นั้นติดลบไป 1.42 จุดนะครับ อยู่ที่ 258.29 จุดนะครับ สีแดงนะครับ ซึ่งปกติแล้วราคาก็จะไปในทิศทางเดียวกัน แต่ว่าวันนี้นั้น เซ็ตนั้นบวกขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ บวกไป 10 จุดนะครับ เราจะไปเก็งกำไรจากการที่นักลงทุนนำ Most Active Volume นะครับมากที่สุดนะครับใน 5 อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นจังหวะบอกว่าถ้าตัวไหนไม่มี Most Active Volume มากที่สุดตัวนั้นก็จะเป็นตัวการที่น่าสนใจในการที่จะเข้าเก็งกำไรนะครับ เป็นแนวโน้มนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับ TTB นะครับตัวแรกนะครับ TTB วันนี้มีสัญลักษณ์ XD นะครับ เดิมทีเราก็ไม่ได้เห็น XD ของ TTB มานานตอนจนกว่าตอนนี้นะครับ ราคาก็ มี XD ขึ้นมา แล้วก็แน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นเกิด XD ราคาจะต้องย่อตัวลงไปนะครับ วันนี้นะครับตัว TTB ก็เลยร่วงลงไป 0.04 สตางค์ลงมาที่ 1.77 บาทนะครับ ถือว่าลงมาแรงทีเดียว แล้วก็ ราคาของ Most Active Volume นั้นก็เข้ามาเยอะทีเดียวนะครับที่ 143 194.15 million นะครับ ส่วน 3 เดือนที่ผ่านมานะครับตัว TTB นั้นก็ลบไป 6%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 8% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 6%นะครับ PE อยู่ที่ 8.36 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 7.19%มี EPS ที่ 0.22 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผล 0.07 สตางค์นั่นเองนะครับ ล่าสุดนะครับก็คือ XD นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับจะเห็นว่าราคานั้นย่อลงไปอย่างชัดเจนนะครับ ราคาย่อลงมาแล้วก็เปิดกระโดดหมายว่าเปิดป่องมี เปิด gap ให้ร่วงลงไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าวันถัดไปราคาจะต้อง เปิดขึ้นมาปิด gap นะครับ ถ้าไม่สามารถปิด gap ได้ราคาจะคงจะร่วงต่อไปนะครับ และถ้าไม่สามารถปิด gap ได้ราคาก็จะร่วงต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราจึงคงจะต้อง จ้องรอโอกาสที่ราคาจะต่ำลงไปกว่านี้ แต่ ดูแนวโน้มแล้วนะครับ สัญลักษณ์ของแท่งเทียนนะครับ ก็มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง นั่นหมายความว่าในวันถัดไปราคาจะเปิดสูงขึ้นไปนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับ TTB นะครับ เนื่องจากว่า วันนี้เป็น XD นะครับก็เลยราคาร่วงก็ต้องรอในวันพรุ่งนี้ที่จะเปิดราคาย้อนกลับขึ้นไป หรือทำกำไรขึ้นไปนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่า มี Most Active Volume นะครับเป็นสีแดงนะครับเป็น ขายเส้นส่วนใหญ่นะครับ Most Active Volume ขายเส้นส่วนใหญ่นะครับสีแดงนะครับ แล้วก็ MACD ก็ Sideway ด้านข้างนะครับ ถือว่ายังไม่ชี้ลงเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าจะต่ำกว่าเส้น zero ต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ ส่วน RSI Sideway ด้านข้างนะครับอยู่ที่ 29 นะครับ แล้วก็ OBV ก็ Sideway ไปด้านข้างเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังคงเป็นขาลงนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงท่านก็รอ จับตาแล้วก็รอดูนะครับ แนวโน้มที่ราคาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปสำหรับ TTB นะครับ มาที่ตัวที่2นะครับ ตัวนี้นะครับของ Most Active Volume ก็คือ JAS นะครับ JAS นั้นหลังจากที่ มีแนวโน้มจับมือกันกับ AIS นะครับ ที่จะ เผยแพร่นะครับ ก็คือรายการของ พรีเมียร์ลีกแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือของอะไรนะครับ ของ ถ้วยอีกใบหนึ่งนะครับ ก็ จะมีโอกาสที่จะราคาได้ทำกำไรกลับขึ้นมานะครับแจ๊สราคาตอนนี้ก็เลยราคาบวกไป 0.02 สตางค์นะครับ มาอยู่ที่ 1.66 บาทนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานั้นแจ๊สลบไป 15% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 1%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นมา 20.929% นะครับ PE อยู่ที่ 28.54 เท่านะครับ ยิวไม่มี DPS ไม่มีแต่ว่ามี EPS ของเก่าอยู่ที่ 0.60 สตางค์นะครับ บวกอยู่นะครับ ไปดูจังหวะของแชทที่กำลังจะทำกำไรค่อยๆเก็บกำไร sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็ค่อยๆ sideway เหนือเส้น linear regression นะครับ สีเขียวขึ้นมา ราคาอาจจะมีโอกาสไปทดสอบ เส้น 200 วันนะครับที่ 2.200 2.22 บาทก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.66 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก parabolic SAR อยู่ด้านล่าง ราคาก็ sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็แม้ว่า volume เป็น volume ขายส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ 80.12 million แล้วก็ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ sideway up ขึ้นอยู่ที่เส้น zero แล้วก็ RSI sideway ขึ้นไปนะครับ อยู่ใกล้ๆ60 อยู่ที่เส้น 60.31 นะครับ แล้วก็ OV ยังคง sideway ขึ้นไป 3 ตัวนะครับ indicator 3 ตัวเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆ sideway sideway ด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป ไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่เส้น 200 วัน ท่านก็ รอดูแล้วก็เก็งกำไรดูนะครับสำหรับตัว JAS นะครับ ราคาย่อมค่อยๆมานะครับ มาที่ตัวที่3นะครับก็คือตัว WHA ตัวนี้เราก็ยังเรียนให้ท่านทราบว่าเรายังคงหนุนแล้วก็ยังคงให้ความสำคัญนะครับล่าสุดก็มีหลายเจ้าออกมาวิเคราะห์ WHA นั้นกำลังจะทำกำไรนะครับ โดยตอนนี้ WHA กำลังกลับขึ้นมาที่3บาท2สตางค์นะครับราคามาอยู่ที่ราคาบวกขึ้นไปที่ 0.06 สตางค์นะครับ ก็ ราคาจากเดิมทีที่2บาทกว่าๆตอนนี้ราคาขึ้นมาที่3บาท และราคาที่แท้จริงของเขานั้นอยู่ที่4บาทนะครับ นักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ น่าสนใจนะครับตัว WHA นะครับ ก็ ดูเหมือนว่าถ้าดูผลกระทบหรือ จะเป็นการที่ มีการกระทบของภาษี ของทรัมป์หรือเปล่านั้น ก็บอกได้เลยว่า WHA ไม่มีผลกระทบใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็3เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 37% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 15% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป บวกขึ้นมา 4% นะครับตอนนี้ราคาบวกขึ้นมา 4% แล้วนะครับ PE อยู่ที่ 10.08 เท่านะครับ มี yield ที่ 6.48% มี EPS ที่ 0.29 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์ต่อหุ้น ฉะนั้นจังหวะและโอกาสที่ดีนะครับสำหรับ WHA ก็อาจจะต้องเข้าช้อนและเก็งกำไรต่อไปนะครับ ไปดูจังหวะของราคานะครับราคาตอนนี้ขึ้นไปอยู่กึ่งกลางของ Bollinger Band เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยนะครับ ราคานั้น มี Parabolic SAR ยืนยันเป็นขาขึ้นโดยราคายืนอยู่ต่ำกว่า ราคาปัจจุบันนะครับ แม้ว่าราคาปัจจุบันนั้นมี volume สีแดงนะครับส่วนใหญ่อยู่70.21 million แต่ว่า MACD ยังคง sideway up ขึ้นไปราคากำลังกลับขึ้นไปที่เส้น zero แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ 45.45 จังหวะก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเพราะนั้น OBV ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปยืนยันเป็นขาขึ้นจาก4 indicator นะครับก็จะมี OBV มี RSI มี MACD แล้วก็ Parabolic SAR นะครับแล้วก็ราคา ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีดกลับขึ้นไปอย่างชัดเจนเพราะนั้นราคาก็จะค่อยๆ ไปที่4บาทแน่นอนนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับท่านนักทุนครับ มาที่ตัวที่4นะครับก็คือ CCET นะครับ CCET วันนี้ก็บวกแรงกลับขึ้นไปช่วงที่ 0.30 สตางค์นะครับราคาไปอยู่ที่5บาท85 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับเขาลบไป 30% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 4% แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 5% นะครับ PE 22.28 เท่านะครับมีอยู่ที่ 0% มี EPS ที่ 0.25 สตางค์และเคยมีการปันผลที่ 0.13 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟแล้วก็การเก็งกำไรของ แนวโน้มของ CCET เป็นจังหวะ ขาขึ้นแล้วก็ชัดเจนว่าราคาจะดีดกลับขึ้นไปเลยเส้น200วันนะครับ โดยดูจากแนวโน้มแล้วนะครับ ราคาค่อยๆพุ่งกลับขึ้นมานะครับ วันนี้มี volume เป็น volume เข้าส่วนใหญ่นะครับที่ 66.89 million แล้วก็ MACD กำลัง sideway กลับขึ้นไปที่เส้น zero นะครับส่วน RSI นั้นชี้ขึ้นไปที่ 52 นะครับจุด25 ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจน เช่นเดียวกันกับ OBV Sideway up ขึ้นไป ยืนยันเป็นขาดื้อขึ้นด้วย Parabolic SAR นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้มี Parabolic SAR ยืนยัน มี volume ยืนยัน แล้วก็มี MACD ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้น OBV ชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคายังคง sideway ขึ้นไป เพราะนั้นท่านก็เก็งกำไรต่อไปนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือโมโนนะครับ โมโนวันนี้แม้ว่าจะลบแต่ว่าเป็นการลบเพื่อย่อตัวลงมานะครับ ลบเพื่อย่อตัวลงมาแล้วก็ แนวโน้มตอนนี้ก็คือยังคงไม่มีการทำกำไรใดๆ แต่ว่า แน่นอนว่าผลของ ที่จะมีการ แอปพลิเคชันหรือที่จะสามารถที่จะมีการ เขาเรียกอะไรนะครับ มีการ เป็นการเป็นพันธมิตรนะครับว่าจะเป็น AIS หรือ JAS หรือต่างๆ นานาที่โมโนนั้นมีสัญญาณนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะ เผยแพร่หรือ ทำให้ทุกคนนั้นได้รับชมนะครับสัญญาณของพรีเมียร์ลีกนะครับจาก Channel Mono แน่นอน แล้วก็ราคาก็จะค่อยๆ ดีดกลับขึ้นมา ตอนนี้ ดูจังหวะของเขาราคาติดลบไป 0.01 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 1.1 1.71 สตางค์นะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ โมโนบวกขึ้นไปนะครับ 8.23% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 26% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 32%นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มีนะครับ ส่วน DPS ก็ไม่มี คือการปันผลไม่มี แต่ว่า คือเคยมีการติดลบของกำไรสุทธิอยู่ที่0ลบ0.223 สตางค์นะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องรอผลการดำเนินงาน 45 ล่าสุดของเขานะครับ ว่าเป็นแนวโน้มใดเพื่อจะต้องยืนยันว่าเป็นขาขึ้นแน่นอน แล้วก็ทำกำไรต่อไปสำหรับโมโนนะครับ ไปดูจังหวะกราฟที่จะเข้าเก็งกำไรกันนะครับ ว่าแนวโน้มของ โมโนนั้นเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือว่า ราคาจะ sideway ด้านข้างนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อฉุดลังนะครับกรอบ linear regression นะครับ คือราคาจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ เพื่อ ดึงกรอบ linear regression ให้ sideway ขึ้นไปนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสัก 3-4 วันนะครับ เมื่อดึงกรอบ linear regression ขึ้นไปได้ ราคาก็จะ sideway ไปด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป ช่วงจังหวะระยะเวลานี้ก็ ทำการ sideway ออกด้านข้างนะครับ โดย volume เนี่ยเป็น volume สีแดงนะครับ ขายเสียส่วนใหญ่อยู่ที่ 57.89 million แต่ว่า MACD ยังคง sideway ชี้ขึ้นมากกว่าเส้น zero นะครับ แล้วก็ เป็นจังหวะขึ้นไปจุดสูงสุดของ Overbought นะครับ ราคาอยู่ที่ 70.42 นะครับสำหรับ RSI นะครับ แล้วก็ OV ก็ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าท่านมั่นใจแล้วก็เก็งกำไรต่อไปก็น่ามีความสนใจนะครับ เพราะว่าต่อไปโมโนก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ 2-3 บาทนะครับสำหรับโมโนนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องติดตามกันต่อไป เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนที่เป็น VI อาจจะต้อง มาวิเคราะห์แล้วก็ต้อง แอบเก็บเอาไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็น VI ก็อีกประมาณสัก 1 ปีหรือประมาณสัก 5-6 เดือนราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนั่นเองสำหรับโมโนนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็โปรด พิจารณาแล้วก็วางแผนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆนะครับ ในการที่จะเก็งกำไรแล้วก็ทำกำไรต่อไปนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะชื่นชอบ แล้วก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ไว้เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เกิดท่าน จะได้ นำไปใช้ในการที่วางผลหรือวางกลยุทธ์นะครับ เพื่อการทำกำไรให้กับตัวท่านเองนะครับ ก็ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ